Paula Style ทำง่ายกินแซ่บอีกแล้วค่ะเพื่อนอาหารสำเร็จรูป อันนี้เป็น dessert เนาะเป็นของหวานนะคะทำจากแอปเปิลนะคะเขาเรียกว่า apple crumble นะคะเขาบอกว่าเสิร์ฟทั้งเย็นและร้อน แต่พอล่าจะเสิร์ฟแบบร้อนจะเข้าไปอบใน oven นะคะเขาบอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนนะคะ on fan นะไฟร้อนประมาณ ร้อยเจ็ดสิบห้า ดีกรีนะคะ เดี๋ยวพอล่าก็จะแกะกล่องใส่ถาดเข้าไปอบ อบเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาชิมกันนะคะเพื่อนนะคะ ครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้คุณพ่อบ้านเขาซื้อมานะคะพอล่าก็ไม่ถนัดหรอกค่ะ แต่ก็ลองดูอ่านเอาว่าทำแบบไหนนะคะ เพื่อน เดี๋ยวพอล่าจัดใส่ถาดก่อนนะคะ สะดวกสบายง่ายเพื่อนไม่ต้องล้างเออล้างค่ะ แต่ล้างง่ายนะคะ อันนี้เป็นอ่าแคร์นะคะ เป็น เป็นเพื่อสุขภาพอะนะคะนะคะ real food นะทำจากแอปเปิลนะคะ อันนี้ real เลยนะคะ ไม่มีส่วนผสมใดๆนะคะ เป็นแคร์เนาะเพื่อสุขภาพนะ healthy food นะคะเพื่อนนะคะแกะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้พอล่าก็อบทั้งกล่องนี้เลยนะคะค่ะเพื่อนหลังจากครบอ่าสามสิบนาทีแล้วที่พอล่าอบในโอเว่นนะคะอ่าพอล่าเช็คแล้วก็สุกนะคะ เรียบร้อย สีก็น้ำตาลเกรียมๆนิดนึงนะคะ เป็นสีสันที่สวยงามมากเลยก่อนกับหลังนะคะ ต่างกันนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยพอล่าก็จะจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ เพื่อนเป็นอาหารว่างทานเล่นๆนะคะ ตอนนี้จัดใส่จานก็จะมีคนรอท็อปปิ้งนะคะ โรยครีมให้พอล่านะคะ เขาเตรียมแล้วค่ะ เขากำลังจะโรยนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ตอนนี้โรยครีมเรียบร้อยชำนาญมากเลยค่ะเพื่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะ สีสันน่าทานไหมคะนะคะ หน้าตาออกมาดูดีนะเพื่อนนะคะ นี่เป็นอาหารว่างทานเล่นๆของพอล่านะคะ ยี่ห้อนี้เพิ่งเคยทานนะคะเพื่อนนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพอล่าจะจะขอชิมนะคะ จะขอชิมดูว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ไม่ชิมให้เพื่อนเห็นนะคะ จะแอบชิมค่ะ จะแอบชิมนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วค่ะนะคะ เตรียมช้อนค่ะ ค่ะ ตักเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะตักแล้วนะคะ ค่ะ จะชิมนะคะเพื่อน ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปพอล่า อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นอาหารว่าง dessert มาให้เพื่อนอได้เห็นนะว่าพอล่าทานอะไรคะวันนี้ เป็นของทานเล่นๆนั่นแหละค่ะนะคะ แต่อร่อยนะเพื่อนเนี่ยชิมครั้งที่สองค่ะนะคะ <laughs> ครั้งแรกไม่ไม่ไม่สะใจเอาครั้งที่สองอีกนะคะ มีครั้งที่สามนะคะเพื่อนนะคะ ตักสามครั้งนะคะ ค่อยไปนั่งทานเป็นจริงเป็นจังนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพอล่าเสมอมานะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จะมีครั้งที่สามค่ะ อ้ำเลยค่ะ บ๊ายบาย